ต่อไปนะคะเราจะมาพูดถึงอนุพันธ์นะคะ อนุพันธ์คืออะไร อนุพันธ์ก็คืออัตราการเปลี่ยนแปลงนะคะ ของ อะไรบางอย่างที่เราสนใจ ถ้าเป็นอัตราการเปลี่ยนแปลงของฟังก์ชัน เราก็จะดูว่าถ้าฟังก์ชัน x เปลี่ยนเท่านี้แล้วค่า y มันเปลี่ยนเท่าไหร่ประมาณนี้นะคะ ซึ่งในเส้นตรงที่เราเคยเรียนกันตอนม.ต้นเนี่ยมันก็คือความชันนั่นเองเนาะ ซึ่ง ในเรื่องนี้มันก็จะเกี่ยวข้องกับความชันเหมือนกันนะ ในการหาอนุพันธ์ก็คือการหาความชันของ จากเส้นตรงก็จะเป็นเส้นโค้งไปนะคะเนาะ แต่ทีนี้เราลองมาดูนะคะ เราจะไม่ใช้ นิยามในการหาค่าของอนุพันธ์ละ เราจะมาใช้ทฤษฎีบทเลยแล้วกันนะคะ อันดับแรกนะคะก็คือมาดู อนุพันธ์ของค่าคงที่หรือค่าคงตัวก่อนนะคะ เนื่องจากค่าคงที่หรือค่าคงตัวเนี่ยมันมีค่าเดิม อย่างเช่นของเลข2อะค่ะ มันเป็นค่าเดียวตลอดไปเลยใช่ไหมคะ ไม่ว่า x จะเป็นอะไรค่า y ก็จะเป็น2 ค่า x จะเป็น10 ค่า y ก็เป็น2 ค่า x จะเป็น100 ค่า y ก็เป็น2 คือเขาไม่เปลี่ยนแปลงไปเลย แสดงว่าค่าคงที่เขาไม่มีอัตราการเปลี่ยนแปลง เขาไม่เปลี่ยนไปเลย ดังนั้นอัตราการเปลี่ยนแปลงของเขาก็จะมีค่าเท่ากับ0นั่นเอง นั่นก็คือดิฟตัวเลขได้0นะคะ ต่อไปนะคะ ถ้าเราดิฟตัวอย่างนะคะ อย่างเช่น ครูจะดิฟ5 by dx เนี่ยค่ะ ก็ได้0หรือจะดิฟ pi by dx ก็ได้0นะคะ ตัวต่อไปนะคะ คือถ้าเราดิฟ x ยกกำลัง n ดิฟ x กำลัง n นะคะ ก็คือดูอัตราการเปลี่ยนแปลงของ x ยกกำลัง n ใดๆนะคะ เมื่อ n เป็น ค่าคงที่ นะคะ หรือเป็นจำนวนจริงนั่นเองนะคะ เราก็จะได้ออกมาเป็นตัวนี้ค่ะ ให้เราตบ n ลงมาคูณกับ ให้ตบ n ลงมาคูณนะคะ แล้วก็ x ยกกำลัง n ลบ1นะคะ n ลบ1ไปนะ แบบนี้ นะอย่างเช่นครูมี x เฉยๆอย่างนี้ก่อน by dx เราก็จะได้ออกมาเป็น x มันยกกำลัง1อยู่ใช่ไหม ตบ1ลงมาก็ได้1เนาะ x ยกกำลัง1ลบ1เป็น0 x กำลัง0เป็น1ก็คือ1นั่นแหละ อีกตัวหนึ่งก็คือ diff x กำลัง ลบ3แล้วกัน by dx ตบลบ3ลงมา x ยกกำลังลบ3ลบ1กลายเป็นลบ4ประมาณนี้นะคะ อีกอันนึงก็คือถ้ากรณีที่มีตัวสเกลาร์ มาคูณด้วยนะคะ เป็น a มี a มาคูณกับ x ด้วย ให้เราเอา n ที่เราตบลงมาค่ะ คูณกับ a ไปเลยนะคะ มันก็จะได้ na นะคะ x กำลัง n ลบ1ไปเลยนะคะ ตัวอย่างเช่น มี 7x กำลัง8 by dx นี้นะคะ เราก็จะเอา 8 คูณกับ 7 ไปเลยนะคะ ก็จะเป็น 56x นะคะ8ลบ1ก็จะเป็น 7 ก็ตอบนี้ได้เลยนะ จะประมาณนี้เนาะ แต่ส่วนใหญ่แล้วนะ เราจะเจอตัวอย่างนะคะ ประมาณเอาข้อ 2 ข้อนี้แล้วกัน 2 ข้อนี้แล้วกัน ลองมาดูตัวที่มัน advance นิดหนึ่งนะคะ ถ้าเราเจอแบบข้อที่2เนี้ยจะเห็นว่ามันมี root ติดด้วยนะคะ ให้เราแปลง root นะคะ ให้มันเป็นเลขยกกำลังให้หมด ไม่ว่าจะเป็นรากที่2 รากที่3 รากที่4 อะไรเงี้ย ให้แปลงเป็นเศษส่วน ยกกำลังเศษส่วนให้หมดเลยนะคะ อย่างตัวนี้เราก็จะได้ออกมาเป็น 9x กำลัง3บวก 2x กำลัง2ลบ x กำลังรากที่2ก็คือยกกำลังเศษ1ส่วน2นั่นเองนะคะเผื่อใครลืมนะ รากที่2อันนี้ก็คือ x ยกกำลัง1ส่วน2ถ้ามันเป็นรากที่ n ของ x กำลัง m มันก็จะได้เท่ากับ x ยกกำลัง m ส่วน n นะคะกำลังอยู่ข้างบน รากอยู่ข้างล่างนะคะหรือกำลังเป็นเศษรากเป็นส่วนเนาะหรือบางครั้งเราอาจจะเจออย่างนี้ค่ะทุกคน n x เนี่ยยกกำลัง m อาจจะอยู่ข้างนอกนี้ก็ได้นะคะ อันนี้ก็ได้เหมือนกันนะ ก็คือ x ยกกำลัง m ส่วน n เหมือนกันนะคะประมาณนี้อ่ะพอเราได้อะไรประมาณนี้แล้วนะคะ ก็บวก3ไปเลย พอเราจัดรูปเขาให้เป็นเลขยกกำลัง ให้มันเป็น x ยกกำลังหมดละ เราก็สามารถ diff เขาได้เลยเนาะ f ใช้เป็น f prime x นะคะ ก็จะตบลงมาปุ๊บ กลายเป็น 27x จาก 3 3ลบ1ก็จะเหลือ 2 นะคะ ตัวนี้ก็เหมือนกันตบลงมาบวกกับ 224x จากกำลัง 2 ก็เหลือกำลัง 1ครูไม่เขียนนะ ตัวนี้ก็ตบลงมากลายเป็นลบ1ส่วน2 x กำลัง1ส่วน2ลบ1นะ1ส่วน2ลบ1ก็จะเหลือลบ1ส่วน2นั่นเองนะอันนี้ต้องไปบวกลบเศษส่วนให้เก่งๆหน่อยนะคะ ไปฝึกนะ ใครไม่เก่งไปฝึกเลยนะคะอ่ะแล้วก็ดิฟเลข3ได้0นั่นเองนะคะ ได้0นะ พอเราได้อะไรประมาณนี้มาแล้วนะ เราก็จะ จัดรูปเขานิดนึงนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็น 27x กำลัง2บวก 4x ลบกับ เอากำลังลบ กลับมาเป็น ตัวหารเหมือนเดิมนะคะ กลับมาเป็นตัวหารเหมือนเดิม แล้วก็ เศษ1ส่วน2ก็ทำให้มันเป็นรูทนะคะ เราก็จะได้ออกมาเป็น 1 ส่วนด้วย2รูท x นะคะ ก็ตอบได้เลย ประมาณนี้ อีกข้อหนึ่งนะคะที่เราจะมาดูก็คือ x h x นะคะ ตัวนี้เนื่องจากตัว x ของเราเนี่ยมันเป็น ตัวหารนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะจัดรูปเขาก่อนนะ ไม่ให้อยู่ในรูปของตัวส่วนตัวนี้นะคะ ก็เอา กับ เลขยกกำลังนะคะ ให้เป็นค่าลบออกมานะคะ ก็จะได้ออกมาเป็น 20 นะคะ 20 ไว้เหมือนเดิมนะ ตัวเลข หรือที่ตัวที่ไม่ใช่ตัวแปรนะคะ ตัวแปร x อะเราจะเอาเขาไว้เหมือนเดิมตลอดเลยนะคะ มันก็จะออกมาเป็น 20 x กำลังตัวจากส่วนย้ายขึ้นไปข้างบนเป็นตัวเศษนะคะ ยกกำลังติดลบนะคะ แล้วก็ลบกับ 6x กำลังลบ3นะคะ พอเราได้อย่างนี้แล้วก็ดิฟได้เลยเนาะ เราจัดรูปเขาให้อยู่ในหน้าตาของยกกำลังเรียบร้อยแล้ว ดิฟได้เลย ดิฟ h x นะคะ ก็จะได้เท่ากับตบ ลงมา 40 คูณกับ24ลบ4คูณกับ 20 กลายเป็นลบ 80x นะคะ ลบ4ลบไปอีก 1 กลายเป็นลบ5นะคะ ต่อไปตัวนี้ก็ตบลบ3นะคะ มาคูณกับลบ6ลบเจอลบเป็นบวกเนาะ กลายเป็นบวก 18x นะคะ จากลบ3ลบไปอีก 1 ก็จะเป็นลบ4เนาะ พอเราดิฟเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จัดรูปเขานิดหน่อยนะคะ ก็ลบ80ก็ไว้เหมือนเดิมนะคะ x เท่ากับลบ5 x ยกกำลังลบ5ก็ตบเขาลงมาเป็นตัวส่วนนะ เป็น x กำลัง5ไว้ตัวส่วนนี้ แล้วก็บวกกับ 18 หารด้วย x กำลัง4นะคะ ก็ได้ประมาณนี้เลย